Hi วันนี้มานั่งทำงานนอกบ้านค่ะ เป็นร้านกาแฟเนาะโอ้หัดถ่าย vlog อันแรกเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ดู วันนี้อากาศหนาวนะ10กว่าองศาก็เลยให้มาหา อะไรร้อนๆดื่มดีกว่าเนาะแล้วก็นั่งทำงานด้วยนี่ค่ะ นะ คอมเดียวนะคะกับ2มือนะคะไปทุกที่เลย <laughs> นะ ก็เดี๋ยว มาดูกันว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนจะเริ่มงานนะคะก็ ต้องเตรียมตัวกันก่อนนะ <laughs> ต้องมีพิธีรีตองไม่ใช่อะไรนะคะก็ ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะอากาศหนาวเพราะฉะนั้นผิวเราก็จะแห้งนะคะแล้วก็โอ้ใครบอกว่าไป ตากแดดอุ่นๆเนี่ยแดดก็แรงมากเลยนะช่วงนี้ช่วงหน้าหนาว ต้าก็เลยมีตัวช่วยค่ะจิบทั้งวันแบบนี้ นะ อันนี้คือกลูต้าออเรนจ์นะคะที่จะช่วยเราในเรื่องของป้องกันแสงแดดแสง UV แล้วก็ blue light นะคะก็คือวิธีการก็ง่ายๆค่ะแล้วก็มีน้ำเปล่านะน้ำเปล่า เพื่อที่จะชงผสมกันนะคะ เราก็มาชงกันเลยนะแล้วก็การดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายนะคะก็ มันจะเป็นผงชงกลูต้าออเรนจ์นะที่เป็นกลูต้าชนิดกินได้จากยีสต์นะคะนี่ใส่เข้าไปเลย ยิ่งใส่กับน้ำเย็นก็จะยิ่งแบบอร่อยชื่นใจเนาะรสชาติก็เปรี้ยวๆนิดนึงเพราะว่าเป็นส้มใช่ไหมคะ ใช้ส้ม red orange นะคะหรือส้มสีเลือด3สายพันธุ์นะคะ ก็ช่วยเรื่องผิวเราด้วยแล้วยิ่งอยู่หน้าคอมอย่างเงี้ยนะเราต้องมีตัวช่วยเนาะเพราะว่า แสง blue light ก็เป็นอันตรายกับผิวเรานะคะ ให้ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้นี่ค่ะ อันนี้ก็เขย่า แล้วก็จิบทั้งวันได้เลยนี่น่าทานมากอร่อยเป็นเหมือนน้ำ infuse ที่เราไป ดื่มกันเนาะ เขาเรียกน้ำ infuse ใช่ไหมที่เอาผลไม้ ที่มีวิตามินซีมีวิตามินต่างๆแช่ลงไปในน้ำแล้วก็ เราก็นำน้ำมาดื่มแต่เนี้ยคือไม่ต้องแช่เลยนะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งวิตามินสารอาหารวิตามินซีสูงมาก ช่วยผิวขาวใสบริ้งๆกันเลยนะโอเค ก็จะเริ่มทำงานได้สักทีนะคะวันนี้ <laughs> นะต้องมีการพิธีรีตองเพื่อนๆไปทำงานที่ไหนกันบ้างที่ออฟฟิศเป็นไงบ้างช่วงหน้าหนาว prop จัดเต็มกันหรือเปล่านะ <laughs> โอเค เราเริ่มทำงานกันดีกว่านะคะบ๊ายบาย